สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Destiny Go กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากคลิปเมื่อวานไปเนี่ย โอ้ย <laughs> ลิ้นพัน ลิ้นเปรี้ยเฉยเลย what the hell โอเคนะครับผม หลังจากที่คลิปเมื่อวานผ่านไปนะครับผม ผมก็ใช้ฮัมเวย์2ดาวนี่แหละในการเคลียร์ด่านนะครับผม จนผมสามารถเคลียร์ด่าน 14-40 เสร็จแล้วนะครับผม เคลียร์แบบมาแบบ easy เลย มีฮัมเวย์2ดาวก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผม ซึ่งหลังจากผ่านด่าน 14 ไปเนี่ย มันมี content เปิดให้เราเล่นได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะว่าถ้าใครยังไม่ผ่านด่าน 14 เนี่ย คือ content ในเกมมันจะน้อยมากๆเลยนะครับ อ่ะ งั้นในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาดูกันนะครับว่า content ในเกมที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยตู้กาชา ที่ผมบอกแล้วนะครับผมว่าถ้าผ่านด่าน 14-40 ไปเนี่ยจะมีตู้กาชาเพิ่มเข้ามา 1 ตู้นะครับผม นั่นคือห้องดาราศาสตร์นะครับผม ซึ่งตู้กาชาตู้นี้เนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้เลยว่าอยากได้ตัวละครอะไรหน้าตู้นะครับ คือสามารถเลือกได้เลยนะ ทั้งธาตุแสงทั้งธาตุมืดก็คือสามารถกดเลือกได้เลยนะครับผม ก็แต่สิ่งที่ใช้ในการเปิดกาชานี้ก็ต้องใช้ตั๋วทำนายนะครับผม ซึ่งตั๋วทำนายได้จากอะไรบ้าง ได้จากหาจากอีเวนต์เท่านั้นนะ ตั๋วทำนายจะไม่สามารถหาจาก วิธีอื่นเลย วิธีอื่นมันหาไม่ได้เลยนะครับผม นอกจากเล่นอีเวนต์กับเติมแพ็คนะครับ ซึ่งมันเป็นของที่หายากมากเลยนะครับผมกับตั๋วทำนายนะ นี่คือ content แรกที่เพิ่มเข้ามานะ หลังจากผ่านด่าน 14 ไปนะครับผม อ่ะ ต่อไป content ต่อไปนะครับผม อันนี้เลย พลังแห่งศรัทธานะครับ ในแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ แล้วมันเพิ่มพลังให้ในทีมเยอะขึ้นด้วยนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับผม มันจะมีอัพถ้วยตรงกลางกับอัพ3อันรอบๆนะครับผม มีทั้งรองเท้า หมวกนักเวท แล้วก็เกราะ แล้วก็อีกแล้วนะ รถหมอ รถหมอมึงมาทุกคลิปอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย จะมา say hello กับกูไหมฮัลโหลอัดคลิปทีไรรถหมอผ่านหน้าบ้านกูทุกที ฮัลโหล อะไรครับเนี่ย อ่ะ กลับมาที่ content อันนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้มันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยคือมันจะ buff ทุกตัวละครในปาร์ตี้เรานะครับผม คือถ้าอัพถ้วยเนี่ย มันจะบวกทุกตัวเลย ทั้งชีวิตโจมตีป้องกัน damage ครั้งสุดท้าย ลด damage ครั้งสุดท้าย แล้วก็ speed นะครับผม คือมันเพิ่มถาวรเลยนะ แล้วก็ไอที่แยกๆออกมา3อันรอบๆวงนะครับผม มันคือ buff อะไร สามารถกดดูเลย เห็นว่าตกใจตรงขึ้นที่รูปรองเท้านะครับผม กดปุ๊บ ซึ่งถ้าเราอัพอันนี้เนี่ย มันจะเพิ่ม stat ของตัวละครที่มันขึ้นหน้าจอนี้นะครับผม ซึ่งมันจะเพิ่ม stat ของออกตาเวียน ของโรบินฮูด อะไรอย่างนี้นะครับผม มันจะเพิ่ม stat ตัวละครเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มตามที่มันบอกเลยนะครับ เพิ่มชีวิต เพิ่มโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้คือ speed นะ ต่อไปป้องกัน ป้องกันมีตัวอะไรบ้าง ก็มี ฮอนดะ มี ฮันนิบาล หลักๆก็มีประมาณนี้ของตัวแท้งนะครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นของสายเวท สายเวทมีอะไรบ้าง สายเวทก็จะมีของฮัวโต แล้วก็ ฮัมเบ และอะไรวะ มีหลายตัวมากๆเลยนะครับผม มีเยอะมากๆเลย คร่าวๆมันก็จะบวกพลังให้เยอะมากเลยนะครับผมอ่ะ ส่วนพลังพันธะอันนี้ผมก็ มันน่าจะเปิดมานานแล้วแหละอันเนี้ยคือเพื่อนๆก็น่าจะมีเหมือนกันนะคือค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนั่นเองนะครับผม ยิ่งดาวเยอะแล้วก็ยิ่งมีตัวละครเยอะเนี่ยมันจะ unlock อันนี้แล้วก็จะทำให้พลังเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับอ่ะตามนั้นเลยนะฮะ content ต่อไปนะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะครับ อสูรมังกรมาบุกนะครับผมอันนี้คือบอสโลกนั่นเอง ซึ่งวิธีเล่นบอสโลกก็ต้องผ่านด่าน14ไปก่อนนะครับผมถึงจะเล่นได้ซึ่งต้องผ่านด่าน 14-12 ถึงจะเล่นบอสโลกได้นะครับผมไม่ต้องผ่านขีด40นะ คือผ่านขีด40จะเปิดไปได้ content ตู้กาชามาแต่ถ้าผ่านด่าน12ไปเนี่ย 14-12 จะได้ content สู้บอสโลกมานะครับผมอ่ะ content ต่อไปนะครับผมก็คือลงหอคอยนั่นเองซึ่งหอคอยที่ unlock ขึ้นเข้ามาเนี่ยจะเป็นหอคอยธาตุดินน้ำไฟแล้วก็ลมนะครับผมซึ่งหอคอยพวกนี้เนี่ยจะลงได้วันละ10ชั้นนะครับลงได้วันละ10ชั้นซึ่งผมก็ลงมาแล้วนะครับผมถึงชั้น21นะตอนนี้ก็ลงไม่ได้แล้วนะครับผม คือครั้งวันละ10ชั้นนะครับต่อหอคอยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิดทุกหอคอยให้เล่นฟรีเลยนะครับผม อ่ะ content น่าจะหมดประมาณนี้นะครับผมกับที่เราผ่านด่าน14มาทั้งหมดแล้วนะครับผม ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่า ดีว่ะ มันมีอะไรให้ผมทำเยอะมากในเกมนี้มันเยอะขึ้นจริงๆนะจากที่แบบไม่มีอะไรทำเลยแต่ตอนนี้คือแบบ โอ้กูมีสิ่งที่อยากทำเยอะมากอยากปั้นตัวละครไหนก็ปั้นได้นะครับผมแล้วก็ถ้าผ่านด่านขีด14 14-40 ไปเนี่ย ร้านค้าลีน่ากิวก็จะเพิ่มของสีแดงมาให้ซื้อด้วยนะครับผม มันก็จะโคตรจะดีเลยนะอันนี้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม เป็นไง content ที่เพิ่มเข้ามานี่คือแบบเยอะมาก มันเยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ หัวโตผม5ดาวแล้ว เพราะว่า
サポートは任せてちょう
หลังจากที่ผมเปิดฮัมเบมาได้ใช่ไหมล่ะผมก็ไปลงเมืองใต้ดินต่อนะครับผม ลงมาถึงชั้น10เนี่ยหัวโตก็5ดาวคิดดูแล้วกัน ถ้าผมลงชั้น11ไปก็จะไม่ได้เศษหัวโตแล้วใช่ไหมใช่ สิ่งที่ผมต้องกระทำตอนนี้ก็แค่หาหัวโตเศษอีกประมาณ
サポートは任せてちょうだい。
หาหัวโตอีกประมาณ200 เศษผมก็ได้หัวโต
部隊を指揮する能力は
6ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม
言うまでもなくあなたには負けないわよ。
ซึ่งถ้าเป็นหัวโต6ดาวเนี่ยมันจะได้ skin นี่ด้วยนะฮะ มันก็จะสวยงดงามมากๆเลยนะครับผมอ่ะ
サポートは任せてちょうだい。部隊サポ
แล้วก็ออกตาเวียน
私にとって
หลังจากที่อัพมาใช้งานได้โคตรดี
あなたと再会できたなんて
อุปกรณ์แดงก็โคตรดีนะครับผมโอ้โห
夢みたいなことだよ。あなた
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาออกตาเวียนอ่ะดีทั้งนั้นเลยนะครับไม่แบบ น้ำตาจะไหลอ่ะคือมันเก่งมากเลยอ่ะ
私にとサポートは
แล้วก็ของแดงของฮัมเบก็มี3ชิ้นแล้วตอนนี้
ね戦術を立てるときは
เป็นไงฮัมเบของแดง3ชิ้นแล้ว
必ずです。
อ่ะมาเล่นด่านให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับผมว่าฮัมเบผมเปิดเกาะเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ คลิปที่แล้วไปก็คือ 77,000 ใช่ไหมอ่ะ งั้นมันเรามาดูวันนี้ดีกว่าเท่าไหร่แล้วนะครับผม
さあ、かかってらっしゃい。
เปิดก็ปึ้ง 91,800 เป็นไง แล้วเมื่อกี้เห็นออกตาเวียนยกป่ะ ยกที่ 83,000 มันติด critical อ่ะ ตีโคตรแรงครับเมย์เปิดเกาะ 90,000 90,000 90,000 ตียังไงให้เข้าถามจริงๆ เนี่ยโล่ฮัมเบผมเพิ่มมาเยอะมากเลยเว้ยท่านผู้ชม
一瞬で決めるわ。
ออกตาเวียนมันก็ปาดเนี่ย ดูปาดแบบ10 ชี้ 42,000อ่ะ
ない滅殺も逃げて。ルートワインディング。
คิดดู ตีอย่างแรงอ่ะ
小風陽月。
ฮอนดาโดนใบใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไร
ホワイトシールド。
เนี่ยแค่เนี้ยผมก็โกงมากแล้วอ่ะ คือฮัมเวแม่งเปิดเกาะอย่างหนาตอนเนี้ย และต่อไปก็จะเป็นเทพน้ำ ผมบอกเลยนะว่าเทพน้ำเนี่ยจำเป็นต้องเปิด เพราะว่าจะเอามาตีบอสกิลโดยเฉพาะเลยเว้ย แล้วก็ตีบอสโลกเนี่ย มันจะเป็นต้องเปิดจริงๆนะ คือตัวเทพน้ำมันสามารถหลบหลีกตัวละคร หลบหลบหลีกได้ไง ตีปุ๊บแล้วมันย้ายที่ได้อะตีแล้วย้ายที่โคตรโกงอะนะเว้ย
小風陽月。
ฮอนดาปาด
石煙カリ。
เรียบร้อย
やったわ。
เนี่ยเกาะฮัมเบผมก็เปลี่ยนจาก 77,000 เป็น 91,000 แล้วเว้ย มันโหดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม อ่ะ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะรีบไต่แรงขึ้นมาได้แล้วนะครับผมว่ามันจะเพิ่ม content ในเกมเยอะมากเลยนะฮะ อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับผมว่าควรรีบมาได้แล้วนะฮะ
楽しく生きられないなら生きる意味はないだろう。腹が減ったら。
อ่ะก่อนจบคลิปเรามาตีบอสโลกกันไหม มา ไหนๆก็ยังไม่ได้ตีแล้วเรามาตีบอสโลกกันดีกว่านะครับผม ซึ่งบอสโลกวิธีตีก็ดูได้ง่ายๆ ก็คือดูอันดับ1กับอันดับ2ตีกันนะครับผมว่าเขาตียังไงนะ อ่ะอันดับ1เขาใช้ทีมประมาณนี้นะครับผม อ่ะไปดูอันดับ2นะฮะ ที่เห็นอันดับ2ฮันนิบาลเขาตีศูนย์เนี่ยเพราะว่าเขาโดนมังกรตีนัดเดียวแตกเลยนะครับผมฮันนิบาลเขาเลยไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะครับ อ่ะ ด้านที่เห็นฮัมเบเขาตีแรงคือครับปั้นฮัมเบเป็นตัว damage นะครับแล้วก็ให้ของเอียนสี buff ฮัมเบให้ฮัมเบ ulti อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ตัวละครในทีมก็แบบคือส่วนใหญ่แท้งอ่ะมันจะตายนัดแรกตลอดเลยเว้ยคือแท้งโอกาสรอดน้อยมาก ประมาณนี้อ่ะคือมันน้อยมากจริงๆนะโอกาสรอดของแทงนะครับผม ก็ยังมีคนใช้ฮัวโตอยู่นะเพราะว่าปกติมันจะไม่ต้องใช้ฮัวโตไงเพราะว่าไอ้บอสตัวนี้มันตีทีเดียว one hit KO อยู่แล้วไงครับ มันตี one hit KO อ่ะฮัวโตมันก็ไม่จำเป็นใช่ไหมล่ะเราก็แบบเน้นใส่สุดเลยดีกว่านะครับผมก็คือตีให้ตายไปเลยดีกว่า งั้นทีมจะเป็นรูปแบบประมาณไหนดีทีมเหรอ นั่นสิ ผมก็ยังไม่เคยตีด้วยนะเพราะว่าผมเพิ่ง unlock อันนี้มานะครับผม งั้นเราลงทีมหลักไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเรามีตีตั้ง3ทีไงเรามีตีตั้ง3ทีนะครับผมรอบแรกจะใช้ปืนเปลืองไปก็ไม่เป็นไรนะครับ
全軍出陣。
75,000เอ้ยแรงเหมือนกันเนี่ยแต่เราฮอนดากูแข็งด้วยนะ
一瞬で決めるわ。絢爛一新。
ルートワインディング。
เราสามารถติด stack บอสได้ปะติดเอฟเฟกต์ไม่ได้
小風老月。
ตันไม่ได้ติดไฟไม่ได้นะครับผม
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
อุ๊ย ตีแรงมากเมื่อกี้ ฮิว โอ้โห
大丈夫。
เรียบร้อยนะครับเพราะหน้าแตกแล้ว
少し休めば治るから。
อุ้ยแข็งรอดและแม่งแข็ง 3
一瞬で決めるわ。絢爛一新。
ご心配には
แตก 1
及びません。
โอเคทีมนี้ก็ทำไปได้1ล้านนะครับผม damage มันน้อยมากอย่างที่เห็นว่ามันโดนแข็งบ่อยมากเลยนะครับผม ถ้าไม่มีโล่ก็คือมีสิทธิ์แตกได้ง่ายๆเลยนะอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับฮัมเบมันจำเป็นมาก เพราะว่ามันต้องเปิดเกาะให้เพื่อนนะครับเอาฟูมามา ฟูมามาเสร็จก็เอาเอียนสีมาเอียนสีมา buff ให้ฟูมานะครับผม เอาหัวโตมาก็ได้มา ทีมประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ที่ผมเอาฮัมเบมาเพราะว่าผมกลัวมังกรมันใช้ skill และฆ่าทุกคนตายเลยนะครับมันจะไม่คุ้มมากเลยงั้น ที่ฮัมเบเปิดเกาะ 79,000 เพราะว่าไม่ได้ buff ลม4เมื่อกี้นะครับผมถ้าได้ buff ลม4มาก็จะเปิดเกาะ 91,000 นะ
ここが正念場だ。
มา ถึงเวลายิงบอสให้ตายแล้วไง
小風老月。
ปักปัก
エナジートランスミッション。
ここが正念場だ。いっけー。癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ก็อยากให้ฮอนด้ายืนนานกว่านี้นะจริงๆ
大丈夫。
เรียบร้อยฮอนด้าแม่งโดนตีบอสตีติดขี้อีก
少し休めば治るから。
ฮัลโหล อุ้ยฮัมเบเกือบแตก อุ้ยฟูมายังรอด ว้าว
エナジートランスミッション。
ฟูมามึงรอดได้ไงวะ
ここが正念場だ。いっけ
ยิง
ー。癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ยิง
すまん、
โอเคนะครับผม
もう
ตีไปได้ 1,900,000นะครับก็เยอะอยู่นะ
かけるもんが助けて。やった。
อันดับตอนนี้50นะครับผมโอ้โห คือที่เห็นอันดับหนึ่งเขาตีกันเก่งๆนะเพราะว่าเขา6ดาวนะครับเห็นไหมฮอนด้า6ดาวแล้วแม่งรับตีนบอสได้ด้วยบอสแม่งตีฮอนด้าแม่งไม่แตกอ่ะคิดดูแล้วกัน เนี่ยมันต้องหาตัวแทงดีๆยืนข้างหน้านะครับยืนค้ำไว้นะฮะ โอ้โห แล้วอันดับล่างๆมันใช้ตัวอะไรตีบ้างวะออกตาเวียน6ดาว เอาออกตาเวียนไปตีบอสเลยนะถามจริง อันนี้ก็ใช้โอออกตาเวียนอันนี้ตายไม่ได้ไม่นับ อันนี้ออกตาเวียนก็ตายแล้วไม่นับอีกโอ้โห อันนี้ออกตาเวียนโอ้มีแต่คนมีออกตาเวียน6ดาวกันทั้งนั้นเลยอะไรครับเนี่ย อันนี้ฟูมาล้วนๆเลยนะครับผมคือ buff ฟูมาเลยนะ มาก็ทีมนี้แหละดีสุดแล้วนะครับผมในการตีบอสโลกตัวนี้นะ
部隊の采配が完了しました。皆の者、我がチームに勝利をもたらしたまえ。
เดี๋ยวผมต้องไปเพิ่มพลังโจมตีให้ ฮัมเบเพิ่มแล้วจะได้เปิดก่อนหนากว่านี้นะครับผม ยังปั้นได้สุดกว่านี้อีก
ここが正念場だ。いっけ。
小風浪月。エナジートランスミッション。
ここが正念場だ。いっけ。癒しの風よ、彼らに安らぎを。
เปิดเกาะฮัมเบสวย อยากให้วันดาเปิดฟิวไฟมากเลยจะได้ถึก
すまん、
ฟูมาแตกอันนี้ฟูมาแตกแล้วนะครับก็จะไม่ได้ damage เพิ่มนะ
もうかけるもんがない。
ご心配には及びません。ただ、少しエナジートランスミッション。
หัวตัวฮิว2ที
癒しの風よ、彼らに安らしの風よ、
เบอร์ อันตี2 ที
彼らに安らぎを。
โอเคน่าจะได้แค่นี้แหละ ส่วนของ drop บอสก็จะมีพวกเหรียญตาคริสตัลศักยภาพมีเงินมีน้ำเขียวนะครับผมก็จะ drop ของ3อย่างนี้นะซึ่งก็จะ drop เป็น2ชั่วโมงนะครับผม drop อะไร drop ของพวกนี้นะ แล้วก็หลังจากที่บอสโลกรีเนี่ยมันก็จะแจกประมาณแจกพวกของ ประมาณแจกอันนี้มานะครับผมบอสโลกนะ ก็จะแจกให้เราไป up ศักยไป up ไอตรงแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับผม up ไอเนี่ยพลังแห่งศรัทธา up อันนี้เพิ่มก็จะได้ค่าพลังเพิ่มด้วยนะครับ ก็นี่แหละ content ที่เพิ่มเข้ามาหลังจากผ่านด่าน14 ไปแล้วนะครับผมคือ มันเพิ่มมาเยอะจนผมแบบ มีแนวทางการปั้นตัวละครเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ ก่อนจบคลิปเรามาหาตัวละครเพิ่มกันดีกว่านะครับผมกับตู้ธรรมดานะ ผมอยากได้ทามามุ3ดาวกับ ฮันนิบาล3ดาวเพื่อที่จะทำให้จะปั้นทีมดินอะคือตอนนี้ผมเป้าหมายคือทีมดินนะครับผมอยากได้มากเลย มาเรามาเปิดตัวธรรมดากันดีกว่านะครับผม โอ้โหม่วง ขอสักนิดนึงขอสักหน่อยขอสักหน่อย โอ้โห เอ้ยขอจบคลิปดีๆได้ป่าวะขอจบคลิปแบบดีๆอ่ะได้ปะ ได้เปล่าได้เปล่า สงสัยแม่งจะไม่ได้วะ โอ้โหเอ้ยอันนี้ไม่เกลือเนี่ยม่วงเยอะมากเลย มาแล้วนะครับทองนะโอเค2ตัวเลยขอทามาโมะกับฮันนิบาล เอ้ยทามาโมะได้เว้ย ทามาโมะ3ดาวแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะได้อันติแรงขึ้นนะ
寂しくなったの？あなたの正義、おいしそう。
ตอนนี้ก็ถ้าจะปั้นฮารามาโมะก็ปั้นได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจะได้เอามาทำทีมดินแบบตีทีเดียวหายนะครับ
あら、なんだか急に元気になった。
ก็จะได้อัพถ้า ulti แรงขึ้น ulti ก็จะประมาณเท่าไหร่นะ ก็จะเพิ่ม damage เป็น 100% นะครับผมแล้วก็ติดสถานะปิดปากเพิ่มขึ้นอีก 8% นะก็จะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมทามาโมะนะ ฮันนิบาลก็ขาดอีกตัวเดียวเองอะจริงไหม
楽しく生きられない。
เอออีกตัวเดียวก็3ดาวแล้วว่าฮันนิบาล ขอได้เปล่าวะในคลิปเนี้ยขอได้ป่ะฮันนิบาล ได้เปล่าได้เปล่า โอ้ไม่ได้ว่ะเอ้ยเราดีเฮ้ยอยากได้จริงๆนะ โอ้โหไม่เห็นจะออกเลยอะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยนะครับผมเรียบร้อยนะฮะจบคลิปเลยดีกว่านะครับตอนนี้ได้ฮันดิบาล3ดาวแล้ว ตามต้องการเป๊ะเลยนะครับในคลิปนี้
楽しく生きられないな。助けてやった以上、あんたは私の自由になりたいだと。
เรียบร้อย ตอนนี้ทีมนี้ผมก็จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่หินศักยภาพผมไม่พอไง คิดต้นศักยภาพผมตอนนี้คือ <laughs> ร่อยหรอมากนะครับ นะ
最
แปลงส่วนได้ได้เอสตาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าได้ตัวอะไรนะครับมา ก่อนจบคลิปก็ขอดีๆนะเว้ย โอ้โหไทสูจู้ ถามจริงนัก sniper ของเรานะครับเอามาทำไมเนี่ย
ルーダル戦士は常に強さ。
โอดะโนบุนางะอัพได้ก็อัพไปนะครับ
強くなる。さらに強くなる。
แล้วก็ไทสูจู้อยู่ไหนวะ
私はただの復讐。
โอเคอัพไม่ได้ละ เดี๋ยวหลังแม่ผมก็จะไปปั้นตัวละครเพิ่มปั้นอาวุธเพิ่มปั้นของเพิ่มก็จะแบบทำทีมได้เพิ่มเหมือนกันนะครับผม นะ และศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ พลังเพิ่มอีก 86,000 ค่าพลังตอนนี้คือ 2,590,000 ก็ถือว่าสวยอยู่นะ เอ้ยว่ายังไม่ไล่นี่เลยยังไม่ไล่นี่เลยไล่ผีอีเวนต์นะครับมา
<laughs>
เกมนี้ผมก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะแลกไอ้ตั๋วทำนายเพิ่มนะครับผมมาแลกการ์ดทั่วไปตั๋วทั่วไปนะ แต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าตั๋วทั่วไปกับการ์ดทำนายไหนดีกว่ากันผมคิดว่า ตั๋วทั่วไปดีกว่านะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าจะสามารถเลือกตัวละครที่เราต้องการได้ตั้ง2ตัวเนี่ย คืออยากได้ตัวไหนก็เลือกได้ตั้ง2ตัวซึ่งมันคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ มาเหรียญ400เหรอ ตอนนี้การทำนายผมซื้อได้อีกหนึ่งครั้งก็คือ5ใบ งั้นซื้อตั๋วทั่วไปเลยแล้วกันนะครับดีเปล่าวะหรือเก็บไว้ก่อนแล้วกันช่วงอีเวนต์ยังเหลืออีกเยอะอีเวนต์ยังเหลืออีกเยอะเนาะ ตอนนี้อีเวนต์ก็ทำได้แค่ถ้าอยากได้แต้มเพิ่มก็ต้องใช้เพชรเพิ่มนะครับผมถึงจะได้แต้มเพิ่มนะ อีเวนต์เหลืออีกประมาณ10วันซึ่ง10วันนี้ตัวละครของโคโบนิทัสจะหมดไปปะใช่ปะ อีเวนต์อีก10วันแล้วก็กิจโคโปนิทัสใช่นะครับผม กิจโคโปนิทัสก็จะหมดไปพร้อมกับอีเวนต์นี้เลยนะครับ โอ้โห รีบใช้เพชรจริงๆช่วงนี้ต้องรีบใช้เพชรเว้ย ถ้าจะอยากได้ของเพิ่มจากอีเวนต์นี้ก็ต้องใช้เพชรให้ถึง 40,000 เนาะ ได้ 1,500 1,500 1,500 4,500 4,500 แต้มแลกอะไรได้บ้างแลกตั๋วได้ทั้งหมด100ตั๋วไล่50ตั๋ว วะก็คุ้มดีนะแต่ใช้เพชรเหรอ อยากเก็บมันต้องเก็บเพชรอะตอนนี้มัน คือช่วงนี้มันไม่อยากใช้เพชรแล้วอะ อ้าวเรามีตั๋วนี้แล้วเหรอ มากดนี้สักทีนึงแล้วกันนะครับผม ผมเคยได้อาวุธแดงจากตู้นี้แล้วนะคืออาวุธแดงมันโอกาสออกเท่าไหร่นะเคยได้ด้วย เนี่ยโอกาสออก 0.064 อ่ะผมเคยได้อาวุธแดงด้วยนะตู้เนี้ยได้แบบฟุกๆเลยนะครับผม ผมก็งงเหมือนกันว่าได้มาจะได้ยังไงนะครับ ส่วนคำถามนะครับตู้นี้จะเปิดตอนไหน ผมจะเปิดตู้นี้ ตอนไหนก็อยากให้ท่านผู้ชมเป็นคนเลือกอีกแล้วนะครับผมว่าจะให้ผมเปิดตู้นี้ในคลิปถัดไปหรือไปเปิดพร้อมกับเทพน้ำก็ให้ท่านผู้ชมเลือกอีกเลยแล้วกันนะครับผมนี่คือการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับว่าจะให้ผมเปิดตู้นี้ในวันพรุ่งนี้หรือจะไปเปิดพร้อมกับเทพน้ำคือแบบจะได้เปิดกันแบบอิ่มๆไปเลยนะครับผม โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ